ไม่นะ อย่านะ อย่าช้า อังกฤษหวังดึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาโซโบฟอร์มดุทิ้งท้ายทีมชาติ กราเฟนแบกสถิติตัวรับตัวท็อปยุโรปคนหนึ่ง สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 15 ตุลาคมกับผมโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้มาดูข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกัน แต่ว่าอาจจะมีพ่วงไปถึงทีมคู่แข่งอย่างแมนซิตี้นะครับที่สถานการณ์สัญญาของทางเป๊ปไม่แน่นอนครับและทีมชาติอังกฤษหวังที่จะมาแท็บตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับเป็นข่าวจากสื่อใหญ่ด้วยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063-208-1188 นะครับแล้วก็รวมไปถึง Popcorn Major ด้วยนะครับใครที่อยากกินป๊อปคอร์นอร่อยของทางเมเจอร์นะครับ28 บาทต่อซองเท่านั้นมาในรูปแบบซอง 3 รสชาติร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศไปหาซื้อจับจองมามีติดบ้านติดรถหรือเอาไว้กินทั้งในบ้านนอกสถานที่อะไรได้หมดเลยนะครับอร่อยของดีบอกต่อนะครับ มาก็ มาพูดคุยกันฮะวันนี้ เริ่มต้นนะครับ ไปดูกันที่ทีมชาติกันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีศึกเนชั่นลีกนะ นัดที่ 2 ของหลายๆทีมนะครับก็เนเธอร์แลนด์ครับเจอกับเยอรมันนะก็ไม่มีฟันไดเดินทางกลับมาลิเวอร์พูลแล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี้คนที่เป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลก็จะมีไรอันกาเฟนแบกกับโคดี้กักโปครับปรากฏว่าแพ้ไปลูกนึงครับแพ้ 0-1 นะโดนเฉือนชนะไป นะครับก็ ตามนั้นเลยฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับ ทางเยอรมันเขาทำได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเอาประเด็นที่เป็นประเด็นหลักวันนี้ก็คือทางฮังการีมากกว่านะฮะฮังการีของโซบอสไลน์นะกัปตันนะเจอกับทางบอสเนียเฮเซโกวีนานะครับปรากฏว่าฮังการีชนะ 2-0 ครับได้ประตูจากจุดโทษ ลูกหนึ่งนะลูก 2 ส่วนลูกแรกนาที 38 เนี่ยเป็นการหลุดมายิงจากฝั่งซ้ายของโซโบจะสังเกตว่าให้เพื่อนๆดูที่ line up เลยนะครับ เพื่อนๆดูที่ line up จะสังเกตว่าโซโบอ่ะยืนในระบบ 3-4-3 เสื้อสีแดงๆนะยืนเป็นปีกซ้ายครับ เมื่อคืนนี้เป็นตัวรุกฝั่งซ้ายใช้คำนี้ดีกว่าตัวรุกฝั่งซ้ายในระบบ 3-4-3 แล้วก็ไอ้ช็อตที่ยิงได้ลูกแรกก็คือมาหลุดมาจากฝั่งซ้ายด้วยแล้วยิงด้วยซ้าย หักไปเสา2ทะแยงไปสถิติของโซโบยอดเยี่ยมครับนอกจาก2ประตูที่ทำได้เมื่อคืนนี้เป็น 2-0 แล้วเนี่ย เจ้าตัวมีสถิติการนำบอลกลับมาครอบครองนะครับ most recoveries in midfield นะฮะ7ครั้งด้วยกันมากที่สุดในแดน midfield one second most duel นะครับชนะการดวล เป็นอันดับ2นะ7ครั้งให้กับฮังการี แล้วก็ Completed the most dribbles นะครับ เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้มากที่สุด 4 ครั้ง อันนี้มากที่สุดสำหรับฮังการีครับ เมื่อวานนี้เขาบอกว่าฝรั่งเขาใช้คำว่า he was everywhere on the pitch tonight เขาไปทุกที่ในสนามครับเรียกว่าแม้ว่าจะเล่นปีกซ้ายเป็นหลักแต่ว่า โอ้โห พลังงานวิ่งไปทั่วนะฮะ แล้วเมื่อวานนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ขอให้สานฟอร์มต่อไอ้ความมั่นใจเหล่านี้นะ มาสู่ลิเวอร์พูลด้วย ช่วงหลังเล่นลิเวอร์พูลดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจนะครับไอ้เรื่องความขยันความอะไรมีอยู่แล้ว แต่พื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยมั่นใจขอให้สานต่อจากอันนั้นมาได้ ในขณะที่ฝรั่งเศสของโกนาเต้นะครับ เจอกับเบลเยียมแล้วก็ชนะไป 2-1 นะ ก็ฝรั่งเศสยิงนำก่อน จากนั้นมาโดนตีเสมอช่วงทดเจ็บนะครับ ซาลิบานะคู่ขาของโกนาเต้ไปพวดครับ ซาลิบาไปพวดก็เลยโดนยิงจุดโทษตีเสมอ 1-1 จากนั้นครึ่งหลังครับก็เป็นมัวนี่คนเดิมครับมายิงนาที 62 เป็นประตูชัย 2-1 แต่ว่าโกนาเต้นี่ก็ ผลงานก็ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้สวมปลอกแขนเป็นนัดที่2แล้วคือกัปตันเบอร์1เนี่ย ณตอนนี้ที่ไม่เอ็มบัปเป้ยังไม่ได้มาติดทีมชาติเพราะว่าเจ็บเนี่ย ชูอาเมนี่เป็นกัปตันเบอร์1แต่ชูอาเมนี่นัดที่แล้วโดนถอดออกเพราะว่าพักแต่นัดนี้ <laughs> โดนใบเหลือง2เป็นใบแดงฮะ นี่แล้วก็ต้องเป็นท่านโกนาเต้ครับ รับบทสวมปลอกแขนช่วงท้ายนะ10ประมาณ10กว่านาทีสุดท้ายนะครับนี่ ท่านโกนาเต้ของเรานะฮะก็นะกัปตันนัดที่2ส่วน อันนี้ครับหลายๆคนน่าจะคิดถึงฮาวิเอเลียตครับหลายๆคนก็ถามว่าเมื่อไหร่เอเลียตจะกลับมาผมก็ย้ำได้คำเดิมว่าตามกำหนดเดิมคือปลายเดือนนี้เนี่ยปลายเดือนที่ถึงเนี่ยก็อีกภายใน2สัปดาห์น่าจะกลับมาได้แล้วก็ล่าสุดในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการโพสต์ภาพว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการแบบท้ายๆแล้วนะครับของการ เขาเรียกว่าการฟื้นฟูร่างกาย การกายภาพการฟื้นฟูร่างกาย rehab นะฮะ rehabilitation นะครับก็ นั่นแหละเจ้าตัวก็อยู่ในโรงยิมแน่นอน ไม่ต้องใส่เครื่องป้องกันใดๆแล้วออกกำลังกายในโรงยิมเสร็จปุ๊บนอกจากนี้ มีภาพว่าวิ่งด้านนอกด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะเลื่อนให้ดู อยู่ตรงไหนวะเนี่ยพอดีว่าในโรงยิมเยอะเริ่มวิ่งด้านนอกได้แล้ว อันนี้เป็นสัญญาณดีครับคือยังไม่ได้เล่นกับลูกบอลนะเท่าที่ดูแต่สามารถลงน้ำหนักวิ่งได้ ผมว่าก็ตามกำหนดแหละประมาณ2สัปดาห์ 2สัปดาห์น่าจะกลับมาได้นะดูจากทรงนี้นะฮะให้เวลาเอเลียตอีกนิดนึงครับใกล้แล้วล่ะ เริ่มกลับมาวิ่งได้แล้วนะครับโอเคคิดถึงเหมือนกันนะเจ้าเอเลียต เป็นตัวที่ออกบอลดีมากเราขาดตัวแบบนี้ในบางทีต้องแก้เกมอะเนาะ ใกล้แล้วส่วนแม็คคาลิสเตอร์มีการลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดคือคืนนี้ตี 3คืนนี้เดี๋ยวทางแม็คคาลิสเตอร์จะเจอกับทางอาร์เจนตินาเนี่ยจะเจอกับโบลิเวียนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในของอาร์เจนนะ ก็อย่างที่เป็นข่าวแหละว่าสภาพร่างกายใกล้และใกล้ที่จะกลับมาลงเล่นได้คืนนี้มีลุ้นที่อาจจะเป็นตัวจริงได้ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นชัวร์นะแต่มีลุ้นที่จะเป็นตัวจริงได้ทีนี้สื่อในอาร์เจนตินานะครับที่ชื่อว่าคารินนะครับสื่อหนังสือพิมพ์ในอาร์เจนบอกว่า อาการของแม็คคริสเตอร์เนี่ยมันเป็นอาการเดียวกับเมื่อเดือนที่แล้วจำได้ไหมที่มาทีมชาติแล้วก็มีช่วงที่เจ็บเล็กๆอย่างเงี้ย มันเป็นอาการบริเวณ โคนขาหนีบด้านใน แล้วก็โคนขาหนีบด้านในใช่ไหมแล้วก็เป็นอาการที่เขาบอกว่ามันมาจากการ work overload คือเหมือนถูกใช้งานหนักเฉยๆคือไม่ได้เจ็บหนักนะแต่มันเป็นสิ่งที่ใช้งานหนัก ตรงบริเวณเนี้ยแล้วมันต้องพักอ่ะก็เลยทำให้เนี่ยอาเจนเขาพักมาให้นัดหนึ่งแต่นัดเนี้ยเดี๋ยวดูคืนนี้ว่าตี 3แม็คคริสเตอร์จะได้ลงหรือไม่อันนี้ทางสื่ออาเจนเขาก็ชี้แจงเรื่องอาการบาดเจ็บให้เราฟังแบบละเอียดอ่ะเรื่องความพร้อมทีมเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้ใกล้แล้วนะครับอาทิตย์ที่20ตุลาคม 4 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะครับมาเจอกับผมได้นะครับที่ร้านล็อกซีดกรุงเทพมหานครแถวแถวพญาสุเรนนะครับนะร้านล็อกซีดนะครับก็เป็นร้านนั่งชิลๆมีเครื่องดื่มมีอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ ผมครับไป <laughs> โดนจ้างไป entertain ที่นั่นนะครับมาเจอผมได้นะฮะก็ผมบรรยายสด นะพูดคุยกับผมได้มาขอถ่ายรูปมาพูดคุยกันได้แล้วผมก็จะได้ยินเสียงผมนั่นแหละในตลอด90นาทีนะฮะ มาเจอกันได้นะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับร้านล็อกซีดนะครับโอเคส่วนนี่ฮะ ร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนติ่งไทฝูนะครับนี่เลยสำหรับโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายครับสำหรับโปรเด็กเส้นนะโปรเด็กเส้นเมนูเส้นลด 15% ทั้งร้านไปกินที่ร้านได้เลยใน6สาขาในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับลอง search เลยติ่งไทฝูนะฮะซึ่ง เมนูเส้นลด 15% นะแล้วก็ส่วนจะสั่งกลับบ้านเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามีส่วนลดไหมแต่ที่แน่ๆ เผื่อแบบบางคนไม่สะดวกไปกินร้านสั่งกลับบ้านก็มีแอปพลิเคชัน Grab แล้วก็แอปพลิเคชัน Line Man นะครับที่สามารถสั่งได้นะก็อร่อยบอกต่อนะครับสำหรับร้านอาหารจีนเจ้านี้นะ โอเคมาดูกันที่เรื่องราวของเป๊ปกวาร์ดิโอลากันบ้างเป็นพาดหัวใหญ่ในวันนี้สำหรับผมเหมือนกันก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้ตอนนี้อนาคตต้องมารอดูว่าจะยังไงนะครับ The Times และ Telegraph 2สื่อในประเทศอังกฤษนะครับ confirm นะครับว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยผู้จัดการทีมแมนซิตี้ได้รับการทาบทามครับได้รับการซาวเอาท์ครับ นะได้รับการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเอ้ยคุณสนใจมาทีมชาติอังกฤษไหม คุณสนใจไหมคือเป๊ปก็ยังไม่ได้ปฏิเสธทีมชาติอังกฤษแต่เป๊ปก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนึกภาพออกใช่ไหมก็เหมือนกับพิจารณาอยู่นะเกี่ยวความเป็นไปได้คือต้องอธิบายก่อนว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ย ปัจจุบันกุนซือลีคาสลีเนี่ย เขายืนยันกับสื่อแล้วว่าเขายังไม่อยากเป็นกุนซือถาวรเขาขอรับงานแค่รักษาการแล้วก็อยากให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้เป็นกุนซือระดับท็อปมาคุมทีมเขาพูดไว้แบบนี้แล้วเหมือนเปิดทางไว้รอแล้วว่าเขาไม่อยากคุมทีมถาวรสำหรับลีคาลี่นะทีนี้เนี่ยปัจจุบันสัญญาเป๊ปเหลือสัญญาปีเดียวกับแมนซิตี้ก็คือจบซีซั่นเนี้ยถ้าไม่ต่อสัญญากัน free agent ก็ไปอังกฤษไปทีมชาติอังกฤษเลยก็ได้ไง อังกฤษก็เลยต้องมาสอบถามเลยว่าเฮ้ยสรุปคุณจะต่อสัญญากับแมนซิตี้ไหม แหล่งข่าวจากทั้งสองแหล่งยืนยัน confirm ว่าแมนซิตี้เนี่ยได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่นะครับให้กับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปแล้ว 1 ปี คือเพิ่มจากเดิมอีก 1 ปีให้เจ้าตัวพิจารณา ซึ่ง The Times คาดว่าเป๊ปจะใช้เวลา อาจจะ ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขาใช้คำว่า few week coming weeks coming week เขาใช้คำนี้ ส่วนด้านบน next few week เนี่ย ก็ เอาเป็นว่าไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าไม่ถึงหลักเดือน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเป๊ปอาจจะตัดสินใจแล้วว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา จากนั้นก็จะมาพิจารณาอีกทีว่าจะรับงานทีมชาติอังกฤษหรือไม่รับงานทีมชาติอังกฤษ แต่ว่าถ้ารายงานจากเทเลกราฟอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยมันจะมีแย้งนิดนึงเทเลกราฟบอกว่ายังไม่แน่ อาจจะเกินหลักสัปดาห์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบหลักเดือนก็ได้ที่เป๊ปจะตัดสินใจอนาคตนะ ซึ่งเป๊ปเพิ่งไปสัมภาษณ์กับสื่ออิตาลีมาด้วยไปออกรายการสัมภาษณ์กับสื่ออิตาลีเป๊ปก็บอกว่าณตอนเนี้ยเขายังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตตัวเอง นะยังไม่ได้บอกว่าจะไปหรือจะอยู่ต่อยังเดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจหน่อยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เป๊ปพูดเอาไว้นะฮะ ส่วนเขาบอกว่านอกจากทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับมีอีก3ทีมชาติด้วยที่ติดต่อเป๊ปเหมือนกัน แล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยอยากได้โค้ชระดับท็อปแบบนี้มาคุมทีม นะอยากได้เป๊ปมาเตรียมตัวพร้อมสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 ครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะอ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่ข่าวตลาดซื้อขาย gossip กันหน่อยนะฮะ รายงานจากสื่อในเยอรมันสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับ โดยฟลอเรนแพทเทนแบกและก็แพทริกแบเกอร์นะครับสองสายข่าวของเยอรมันนะ confirm นะครับว่า มีลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้น มีดอร์ทมุนด์นะดอร์ทมุนด์สนใจคนนี้ครับเซอร์เป็นมิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียนนะชาวเซอร์เบียเป็น playmaker เป็นตัวรุกเป็นหมายเลข10นะ ชื่อว่า อาดินยามาซิโมวิชนะครับเป็นมิดฟิลด์วัย 17 ปีพรสวรรค์สูงของสโมสรเลสตาเบลเกตในเซอร์เบีย เขาบอกว่านอกจากดอร์ทมุนด์ที่สนใจแล้วนะแหล่งข่าวเยอรมันเขาก็ต้องชัวร์ในเรื่องของว่าทีมในเยอรมันสนใจใช่ไหมอ่ะชัวร์แน่ แต่เขาบอกว่านอกจากดอร์ทมุนด์มียูเวนตุสมีแมนซิตี้มีลิเวอร์พูลที่มอนิเตอร์อยู่ monitoring คือการจับตาดูสถานการณ์นะครับ situation ของทางนักเตะอยู่นะครับ ซึ่ง นะนักเตะเหลือสัญญาถึงปี 2027 ค่าตัวเนี่ยต่ำกว่า 15 ล้าน ผมลองมาดูนะครับเขาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นตำแหน่งถนัดจริงๆ แต่สามารถโยกไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางได้ บวกกับ ปีกขวาได้ เขาเป็นตัวที่ถนัดเท้าซ้าย คือถ้าเล่นปีกขวาก็คือตัดเข้ามาด้วยยิงด้วยซ้ายได้อะไรแบบนี้นะ ก็ ด้วยจากอายุถ้าพรสวรรค์สูงจริง ผมว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะจับตาดูแหละ แต่จะไปแย่งล่าไหม ยังให้คำตอบเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ส่วนฟลอเรนแพทเทอร์แบกเช่นกันของสกายสปอร์ตเยอรมนีก็ confirm นะครับว่ามาดริด วางเชเรมี่ฟิมปงเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่สนใจจริงๆไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็รู้ว่าตัวนักเตะได้รับความสนใจจากหลายทีม แล้วก็มีมาดริดเป็นหนึ่งในนั้น ค่าฉีกสัญญาครับ มีอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 33 ล้านปอนด์เท่านั้น สัญญาเหลือถึงปี 2028 นะ มกราคมนี้ยังไม่ไปไหนแต่ซัมเมอร์หน้านะ ก็อย่างที่บอกว่ามาดริดอ่ะคงเล็งเทนเป็นเป้าหนึ่ง แต่ถ้าพลาดเทนเขาอาจจะมาพิจารณาเปโดรปอโรหรือไม่ก็เชเรมี่ฟิมปงคนใดคนหนึ่ง นะชื่อมันก็จะวนๆกันของลิเวอร์พูลก็สนใจฟิมปงด้วยนะครับก็ต้องรอดูอนาคตเทนอีกทีหนึ่งส่วนไรอันกราเฟนแบกนะครับก็ เจ้าตัวนะครับ นะ มีบทวิเคราะห์จากทางสกาย ทางสควอก้าเป็นสื่อที่เป็นวิเคราะห์เกี่ยวกับสถิติเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วนะครับสควอก้าแกเด่นเรื่องนี้สควอก้าก็ ทำสกู๊ปพิเศษตัวนี้ว่า Do Liverpool have Europe's most informed DM DM ก็คือ defensive midfield ลิเวอร์พูลมีมิดฟิลด์ตัวรับที่ inform อยู่ตอนนี้หรือไม่นี่คือคำถามนะ ซึ่ง คำตอบในนี้ผมเอาบทสรุปเลยนะแต่เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ฟังแต่บทสรุปเขาก็เขียนแล้วว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนแบก เป็นมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลข6ที่ in form คือ top form ณ nowadays นะเราจะไม่บอกว่าเฮ้ยเขาคือเก่งที่สุดในโลกใบนี้แล้วคงไม่ใช่เพราะมันต้องรอพิสูจน์ตัวเองก่อนแต่ว่าถ้านับชั่วโมงนี้เป็นหนึ่งในตัว top form จริงๆครับ เขาก็บอกนะแต่กราเฟนแบกยังต้องพิสูจน์ตัวเอง ยังต้องแบบพยายามคุณต้องพิสูจน์ทั้งซีซั่นว่าคุณสม่ำเสมอแบบนี้จนจบซีซั่นได้อันนี้คนอาจจะโต้แย้งคุณไม่ได้แล้วแต่ถ้าคุณดีแค่ช่วงนึงแล้วเดี๋ยวมีช่วงไม่ดีอะไรเงี้ยอันนี้คุณก็อาจจะโดนวิจารณ์หรืออาจจะมองว่าเอ้ยคุณยังไม่ถึงระดับโลกนะอะไรแบบนี้อันนี้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองการเป็นแบบอันนี้สื่อก็พยายามเขียนเชิงนั้นแต่ว่าในแง่ของ stat ครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับมาดูกัน คือไอ้พวกเรื่องของการสร้างโอกาสอะเราอย่าไปคาดหวังมากเพราะอะไรเขาเล่นเบอร์6เขายืนต่ำเนาะแต่ว่าไอ้หลักๆเลยคือ ขนาดยืนต่ำเนี่ย ผมจะเอาอันที่เด่นๆนะ retention rate คือการรักษาบอลเนี่ยเกือบ 89% มันคือเขาบอกว่าเป็นระดับ top คนหนึ่งของทางยุโรปเลยนะครับ เนี่ยดูจากกราฟนะผมไล่จากบนนะแล้วหมุนขวามานะหมุนตามเข็มนาฬิกามานะฮะ Final Third Ending นะฮะ Sequence การมีส่วนร่วมกับผ่านบอลไปพื้นที่สุดท้ายเขาก็มีแม้ว่าไม่ใช่ตัวรุกแต่เห็นไหมก็เป็นระดับแบบเกือบสูงสุดเลยถ้าเทียบกับนะพวกมิดฟิลด์ในบรรดาในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเห็นไหม ผ่านบอลพื้นที่สุดท้าย Final Third เนี่ยก็แบบระดับสูง long pass อาจจะไม่เยอะเพราะว่าคุมเกมอยู่ข้างหลังแกไม่ใช่ตัวออกบอลยาวบ่อย ball recovery ก็โอเค ไม่ได้เยอะมากแต่ก็กลางๆนะแต่ว่าอันที่ดีจะกลายเป็นว่าเรื่องลูกกลางอากาศใช้ได้เฉยเลยนะครับ 67% Duel won ก็ดีนะดีเลยนะครับประมาณ 6 กว่า ground duel ดวลบนพื้นนี่สุดยอดครับ 61.7% เป็นแบบระดับชิดขอบเลยให้เพื่อนๆดู ground duel นะ อันนี้ทำได้ดีมากๆแล้วก็อีกอันนึงเอาอันที่ทำได้ดีนะ interception การตัดบอลนี่ก็เป็นระดับ top ครับ 1.9 ครั้งต่อเกม นะก็อย่างที่บอกครับ เนี่ยส่วนอันนี้เป็นตัวเลขโดยรวม เรียกได้ว่ากราเฟนแบกอยู่ในช่วง top form จริงๆครับแล้วก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มแบบนี้ไปได้ยาวๆด้วยนะครับ นะส่วนอันนี้ครับ อันนี้สถิติครับจากเว็บไซต์ SimilarWeb ที่เขาวัดสถิติการคลิกเข้าชมเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนั้นๆ ย้ำคลิกเข้าชมเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนั้นๆ ปรากฏว่าเว็บไซต์เรอัลมาดริดครับมีคนเข้าไปคลิกชมมากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา 8.9 ล้าน 8.9 ล้านคนนะฮะ รองลงมานะครับลิเวอร์พูลครับอันดับ 2 เลย 8.2 แล้วก็รองลงมากันเพื่อนๆดูตามเลยครับแมนยูไนเต็ด 6.9 อาร์เซนอล 6.4 บาเยิร์น 5.4 เชลซี 4.7 แมนซิตี้ 3.5 แล้วก็บาร์ซ่า 3.2 งงมากทำไมบาร์ซ่าไปอยู่ไกลขนาดนั้นเนี่ย อันเนี้ยแฟนบอลมาดริดแกเข้ามาแซวบาร์ซ่ากันยับเลยนะครับว่า <laughs> แมนซิตี้ยังมีคนดูมากกว่าบาร์ซ่าเว็บไซต์นะฮะ หรือว่าเว็บไซต์มันไม่น่าเข้าวะผมก็ไม่เข้าใจนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่สีสันอื่นๆเล็กน้อยเอาสั้นๆเลยทาง ลูคัสเลว่าบอกว่าเขาชื่นชอบเจอร์เกนคล็อปมากในเรื่องของความเป็นคนซื่อสัตย์ความเป็นคนตรงไปตรงมาตอนที่เจอร์เกนคล็อปย้ายมาปี 2015 เนี่ยเจอร์เกนคล็อป ตอนนั้นมีข้อเสนอมกราคมเนี่ยมีข้อเสนอจากทางเมืองจีนมา ตอนนั้นลีกจีนกำลังบูมเนาะให้เงินเยอะด้วย ลูคัสก็บอกว่าผมย้ายได้ไหมจีนให้เงินเยอะคุณมีความเห็นยังไงบ้างคล็อปก็บอกว่าคุณอย่าเพิ่งไปได้ไหม ผมเข้าใจว่าคุณก็อยากจะไปคว้าโอกาสนี้แต่ว่า คุณอยู่กับเราก่อนได้ไหมผมไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงให้คุณได้นะลูคัส แต่ ผมพูดตามตรงคุณคือส่วนสำคัญของเราผมเพิ่งมาผมต้องการคุณคุณจะเป็นส่วนสำคัญของเราของผมแน่ๆในซีซั่นเนี้ยเดี๋ยวจบซัมเมอร์แล้วคุณค่อยย้ายจบถึงซัมเมอร์คุณค่อยย้ายแต่ว่า คุณจะคงไม่ได้เป็นตัวจริงแต่คุณจะได้ลงอ่ะคุณก็จะมีส่วนได้ลงเป็นส่วนสำคัญในห้องแต่งตัวแหละได้ไหมซึ่งตรงนี้ลูคัสเซว่าก็บอกว่าคล็อปเป็นคนตรงไปตรงมาชอบและคล็อปก็บอกได้ว่าคุณน่ะ ไม่ได้เข้ากับสไตล์ของผมแบบ 100% นะอันนี้เราพูดตรงๆแต่คุณน่ะสำคัญกับผมขออยู่จนจบซีซั่นก่อนได้ไหมซึ่งลูคัสเลว่าก็ทำตามนั้นอยู่จนจบซีซั่นให้ ลูคัสบอกชอบคล็อปมากตรงไปตรงมาไม่มีแบบมาปกปิดหรืออะไรใดๆนะครับตรงเนี้ยอ่ะก็เป็นสีสันที่นำมาฝากกันนะครับแล้วก็นี่ฮะสำหรับ Adidas ครับเขาก็บอกว่านี่คือ9ทีมท็อปของเขาที่ได้มาในปี 2025 ในปีหน้า 2025 มีลิเวอร์พูลเข้ามา1แล้วก็เท่ากับว่ามี9ทีมระดับท็อปของโลกที่อยู่ในเครือ Adidas แล้วตอนนี้โรม่ายูเวนตุสนิวคาสเซิลบาเยิร์นเรอัลมาดริดเซลติกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนใครที่สนใจลูกกอล์ฟนะครับไปที่เพจกอล์ฟลุดนะครับนี่กอล์ฟลุดเดี๋ยวผมให้ลิงก์เอาไว้สนใจลูกกอล์ฟมือ2ราคาไม่แพงราคาไม่แรงเผื่อเอาไปตีเล่นนะครับคนที่เป็นคอกอล์ฟ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางเอาไว้ให้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยหรือส่ง Super Chat Super Donate Super Sticker ก็ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ